นะครับสวัสดีด้วยผมนะ Jumbo Guitar Fire แล้วกันนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับนี่เลยครับเป็นเจ้า Suhr นะครับ Modern Pro USA ตัวนี้เลยโอ้โหเรียกว่าให้ดูก่อนเลย หืมลายสวยมากๆตัวนี้นะครับ ดูนะฮะเป็นไงฮะแจ๋วมากๆนะครับตัวนี้นี่นะบอกตรงๆว่า setup เรียบร้อยใหม่หมด นะครับ โอ้โหเสียงนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ทำอะไรมาบ้างดีกว่านะครับ โอ้โหฟังเสียงเขานี่ฟังเสียงเขา โอ้โหจบจริงตัวนี้นะครับ คือใช้งานได้ทุกแก๊กจริงๆ โอ้โห นะครับแจ๋วจบแจ่มจริงๆนะครับตัวนี้นะ setup ใหม่เปลี่ยนสายใหม่เป็น Elixir เบอร์ศูนย์เก้าเลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนี่นะครับ เห็นครับอ่าท่านดูได้เลยนะครับเราไม่ใช่แค่รับมาขายไปไม่ใช่นะฮะคือถ้าใครซื้อกับเราเนี่ยนะครับเราจะต้อง set up ทำความสะอาดวงจงวงจรนี่อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่ะเราถอดมาล้างเช็ดถูทำความสะอาดนะครับ แล้วก็พวกนี่วงจงวงจรต่างๆเราเอาออกมาล้างมาเช็ดถูด้วยน้ำยาอย่างดีเป่าให้แห้งอย่างดีทวงสวิกเนี่ยนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมครับนี่นะครับ หมุนได้ปกติคือแบบว่าเหมือนได้กีตาร์ใหม่นะครับนี่นะครับนี่คือความเป็นมืออาชีพใครที่ซื้อกับเรานี่ก็อย่างที่บอกไปเราจะ set up ให้เลยนะครับ set up ให้แบบนี้ให้เล่นได้แบบนี้เลยเห็นไหมครับ อ่าลืมเปิดเสียง คือถ้าคุณซื้อไปคุณแกะซองมาตั้งสายแล้วเล่นได้เลยอ่ะถูกไหมฮะอ่าแล้วสายนี่เป็นสายเคลือบสนิมนะ <laughs> ไม่ใช่สายเคลือบสนิมสายเคลือบป้องกันสนิมนะครับ Elixir แล้วก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับ Elixir นี่ระวังหูมีเยอะแยะมากมายของเรานี่เลยนะครับใครอยากได้ตัวนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับ นี่เลยสวยมากๆยี่สิบสี่ fret ด้วยนะครับนะ hum sing hum ยี่สิบสี่ fret โอ้โหหนึ่ง volume นะครับหนึ่ง tone selector ห้าทางนะครับนะหย่องนี่เรียกว่าสองเสานี่เรียกว่าโยกกันมันๆเลยทีเดียวเชียวนะครับหัวเหอลูกบิดล็อกสายโอ้โห ยู เอส เอ แท้นะครับแล้วที่สำคัญคือเลขเลิกเนี่ยสวยด้วยนะครับสองสองสี่สี่เก้านี่เลยเลขสวยด้วยนะลูกบิดเซอร์แท้เลยนะครับ นี่เลยนะครับไม้นะครับคอนะครับชิ้นเดียวเลยนะครับแปะด้วยนี่ครับ rosewood นี่เลยนะครับโหแจ๋วเลยนะครับ โอ้ยเสียงคมมากๆตัวนี้นะครับ อ่ะ โอ้โหแจ๋วแจ่มจบจริงๆใครได้ตัวนี้ไปบอกได้เลยว่าสุดจริงๆ นะครับคือมันเล่นได้ทุกเสียงนะครับคือกีตาร์เนี่ยถ้ามันส่งไปดีแล้วเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์คุณไม่ต้องปรับอะไรมากเลยนะครับอ่าจัดไปนะครับ เรา set up ให้ดีๆเรามี amp ดีๆ set up เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเสียงกีตาร์เนี่ยที่ออกไปนะครับ มันจะต้องออกไปอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี amp เรามีเอฟเฟกต์ที่มีคุณภาพระดับโลกเลยนี่เลยนะครับอ่านี่ให้ดูนิดนึงเนาะเห็นไหมครับ amp ต่างๆที่ระดับโลกใช้ ไม่ว่าจะเป็น amp จริงหรือ amp จำลองในพวก preamp พวก Kemper หรือแอคต่างๆเราก็มีไว้บริการ set up เห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อกับเราเนี่ยแน่นอนครับนะ สิ่งที่คุณจะได้คือหนึ่งเลยคุณได้อย่างที่บอกไปซ้ำๆเลยนะครับคือการ set up ใหม่การเปลี่ยนสายใหม่นะครับวงจงวงจรเราล้างให้ใหม่หมดเหมือนคุณได้ของใหม่นะครับนี่เลยนะครับนี่คือร้าน Jumbo Guitar Fire นิยามนี้เลยนะครับนะ มือสองสภาพดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ set up พร้อมใช้งานจริงบนเวทีจริงๆได้เลยสบายๆนะครับเล่นของคุณเล่นคือเล่นเราประดูเนียนๆเลย เห็นไหมครับ มันเนียนอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับนี่คือความเป็นมืออาชีพเพราะนั้นคุณจะซื้อกับใครไม่รู้แต่ซื้อกับเราเนี่ยมืออาชีพแน่นอนนะครับกล่องใบครบนี่เลยครับใบ Suhr ของแท้นะครับนี่เลยครับ Suhr ของแท้เลยนะครับ นะครับ ปิกกง pickguard ปิกอัพหลังนะครับนี่เลยเราถอดมาทำความสะอาดให้หมดไม่ต้องห่วงนะครับเหมือนคุณได้ของใหม่เลยนะครับอ้าวโอเคจัดไปใครชอบนะครับสีแดงลายเสือแบบนี้สวยๆนี่เลยนะครับนะมันเป็นลายนะมันลายมันสวยนะไม่ใช่ไม่สวยนี่เลยเห็นไหมครับโอ้โหลายมันเลื่อมมากๆดูนะครับ แล้วดูเนี่ยหมดหมดเนี่ยหืมยังใหม่อยู่เลยนะครับยองเยิงนี่ยังเลื่อมอยู่เลยเฟดเฟิร์ดนี่ก็ยังเลื่อมอยู่เลยนะครับโอ้โหเป็นระนาบเดียวกันเลยนะครับอ้าวโอเคใครอยากได้นะครับ Suhr Modern Pro นะครับ USA ตัวนี้นะครับจัดไป จัดไปครับผม